อันฝนตกจ้ะ พี่ Ladda สิมาเก็บ ผ้าไป ไปปั่นเนาะจ้ะ ย่านฝนตกหั้นนะ เดี๋ยวสิต้องได้ซักอีก บ่ไหวบ่เอา ย่างก็ต้องเบิ่งเลย เก็บผักไปผ้าไปปั่นจ้ะเพื่อน เฮ็ดหยังมาอาด หึมาอาดเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังลูก สิบ่ให้อวบได้จั่งใด อยู่บ้านก็กินแต่ข้าวเนาะ นี่เห็นผักชีจั่งซี้ก็ สิเก็บไปหากินกับป่นเด้นี่ ผักชีผักหอมป้อม ที่มีแค่นี้ก็ ปลูกแค่นี้แหละจ้ะ ปลูกพอได้กินเนาะ อาชีจะเอาอะไรลูก หือ <laughs> สวนผักข่อย บรอกโคลีก็ใหญ่ล่ะ แต่ว่าอันสิได้ย้ายนี่ติ ต้นข้าวโพดนี่แหมมันบ่ใหญ่แหมจ้ะ มันบ่ใหญ่มันงำกันนะกับต้น งำกันกับบรอกโคลีนะ มะเขือเทศก็มีเด้นี่บ่แม่นบ่มีเด้ มะเขือเทศก็มีจ้ะ มะเขือเทศ มีแต่ต้นนะดอกกำลังจะมา เออ ปลูกหลายก็คือคือดอกอันป๊อปปี้นั่นล่ะ ขึ้นหลายหลายดอกป๊อปปี้นะ เดี๋ยวก็สิเป็นดอกให้ชื่นชม ยายสิเอาผ้าไปตากก่อน โอ้ อันนี้ก็งามอยู่เด้ล่ะ หั่นสตรอเบอรี่แหมนึกว่าสิบ่งามแหม งามอยู่เด้ มันขึ้นทุกปีแล้วจ้ะตรงนี้นะ ดอกสตรอเบอรี่ยาย Ladda ใบสวยๆนี่สิแม่นแมงบ่งติมากินนี่ แมงบ่ง โอ้ยเนาะ แมงบ่งหลายแท้ๆพี่น้อง ข้อยเห็นนี่ข้อยแล่นเสียงหลงเสียงไหลเดะนี่ เฮ็ดสวนเพิ่นมารกหญ้า โอ้ หูแมวตัวนี้ หูแมว ดอกหูแมว อันนี้ก็สิเป็น ดอกเดซี่ป่าจ้ะ เอามาปลูกไว้เถอะเบิ่งแต่กลิ่นมันบ่หอมแล้วจ้ะเด้อ กลิ่นเขาไม่หอมเลย ดอกเดซี่นี่ บ่หอมก็ปลูกไว้ถ้าเบิ่งซื่อๆล่ะจ้ะ พาไปปั่นก่อนบัดนี้ มาอาดครับ มาอาดกินอะไรอ่ะ อย่ากินหญ้านะลูกนะ อืมอย่ากินหญ้าที่มันมีไอ้ตัวหนอนนะ โอ้ บรอกโคลีก็งามอยู่เด้ล่ะพี่น้อง บรอกโคลีย่ายอันนี้อันนี้เห็นดิมา ดอกหนึ่งนะ แต่ไอ้นี่ติคะน้าข่อยนี่ติ จัดสวนจั่งใดจั่งสิน่าเบิ่ง ดอกไม้ในสวนจ้ะ ดอกป๊อปปี้ค่ะ สวยจัง โห ตรงนี้ดกเลย เอาดอกป๊อปปี้มาให้เบิ่งจ้ะ ป๊อปปี้ สีชมพูจ้ะ มาชมสวนนำกันนะจ๊ะ มาพลัม มักพลัมข่อยไหม ตายแล้วว่าตายแล้ว มันหลวงล่นจ้ะพี่น้อง มันมีหยัง หนอนบ่น่ะ ดอกป๊อปปี้พิรดาสวยเลยค่ะ สวนกันน้อยๆมันปลูกหลายอย่างโพด ปลูกทั้งอิหยัง ทั้งผัก ทั้งมี ทั้งกุหลงกุหลาบ โอ้ อากาศดีจ้ะนี่น่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ ยายไปปั่นผ้าก่อน ยายระดาไปปั่นผ้าก่อน บ๊ายบายค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีทุกคนนะจ๊ะ